สามจริตนะคะที่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยมีทั้งสามจริตนี้นะจะทำให้ผู้ชายเนี่ยเขาหวงคุณมากๆเลย จริตที่หนึ่งนะก็คือการที่คุณเนี่ยมีกิจกรรมที่คุณชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกเป็นการพัฒนาตัวเองเป็นกีฬาที่ชื่นชอบเวลาที่คนเราเนี่ยมี passion เกี่ยวกับเรื่องต่างๆเราก็จะใช้เวลาเกี่ยวกับเรื่องนั้นเนี่ยมากขึ้นนะคะจากเดิมเนี่ยคุณอาจจะใช้เวลาดูแลครอบครัวแต่พอลูกโตขึ้นแล้วคุณก็มีเวลาในการสร้างความสุขให้ตัวเองมากขึ้นนะกิจกรรมที่คุณชอบเนี่ยลองนึกดูซิว่ามันมีอะไรบ้างบางคนไปเรียนเต้นนะคะบางคนเนี่ยไปฝึกโยคะอย่างจริงจังผู้หญิงบางคนไปเล่นเจ็ตสกีนะมันก็ทำให้สร้างความสุขอะเหมือนสร้าง passion ให้ตัวเองอะกิจกรรมพวกนี้แหละมันจะทำให้ผู้ชายเขารู้สึกหวงคุณมากเลยเพราะว่าเขาจะกังวลอะว่าคุณจะไปเจอใครที่น่าสนใจหรือเปล่าจริตข้อที่สองค่ะก็คือการที่เราเปลี่ยนลุคนะคะถึงจุดหนึ่งเนี่ยถึงวัยที่วัยคนเรามันก็ร่วงโรยไปตามกาลเวลาแต่ถ้าหากว่าคุณเริ่มมาคิดถึงภาพลักษณ์ของตัวเองนะรู้จักที่จะแต่งตัวให้ดูเด็กลงนะคะแต่งหน้าให้ดูเด็กลงเนี่ยมันจะทำให้ผู้ชายเขาหันมามองคุณทันทีเลยอะแล้วเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะนี่ไปแอบชอบหนุ่มที่ไหนหรือเปล่าไปแอบคบเด็กหรือเปล่านะทำไมหมู่นี้ดูเด็กขึ้นเยอะเลยนะคะเขาต้องห่วงคุณแน่นอนค่ะจริตข้อที่สามค่ะก็คือการที่คุณนะคะหันกลับมาดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นผิวนะคะเส้นผมหรือรูปร่างเคร่งครัดกับการมีวินัยในการออกกำลังกายมากกว่านี้อีกสักหน่อยนะคะแบ่งเวลาดีๆในช่วงแต่ละวันเนี่ยไม่ให้มากระทบกับงานประจำหรือว่าการดูแลครอบครัวคุณจะสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยดูดีขึ้นนะมีสุขภาพที่ดีขึ้นดูเด็กลงนะคะคนที่สามารถลดน้ำหนักได้ลองดูเถอะว่าเด็กลงทั้งนั้นเลยและทั้งหมดนี้คือสามจริตนะคะที่ถ้าหากว่าคุณทำได้เนี่ยสามีหรือแฟนนะเขาก็จะกลับมาให้ความสนใจกับตัวเราหันมาวิ่งไล่ตามเราเพราะเขาห่วงเรานั่นเองค่ะ